Onzoncreative สามหกห้า ร่วมกับ Ubit กรุ๊ปจำกัด ถือฤกษ์ดีบวงสรวงซีรีส์วายเรื่อง นิลันดอน จัดโดย Onzoncreative สามหกห้า เป็นซีรีส์วายที่นำทีมโดยอ๋อมสกาวใจ ผู้รับบทลินดา และเป็นเจดันให้กับคู่พระนาย นัท ณัฐพล รับบทเป็นดอน ช่างภาพหนุ่มสุดตี๊ด ไทย สุกฤต รับบทนิรันดร์หนุ่มบาริสต้าแสนอบอุ่น อีกหนึ่งคู่ยูริ คือ นิต้า อนิพันธ์ รับบทเป็นปัน โปรดิวเซอร์สาวแอบรักเพื่อนสาวคนสนิทแบบหมดใจ คู่กับนักแสดงสาวหน้าใหม่ ปอน ภูริชยา รับบทมีน ยูทูบเบอร์สาวขี้เล่น และอีกสองหนุ่มที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ถือเป็นคู่กัดคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการ พี พีรวิทย์ หนุ่มหล่อหน้าใส ที่แปลงร่างรับบทสัตวแพทย์หนุ่ม ที่ดันมาตกหลุมรักอเล็ก หนุ่มน่ารักขี้เล่น สุดทะเล้น รับบทโดยบีม ภูมิพัฒน์ น้องเล็กของกองซีรีส์ที่ทั้งคู่ช่วยกันเรียก inner ความมุ้งมิ้ง แต่แฝงไปด้วยความทะเล้นออกมาได้อย่างลงตัว นอกจากนี้ยังมีนักแสดงสาวสวยหน้าใหม่ อย่างบัวสีทองรับบทวิกตอเรีย และอุ่น ไออุ่นรับบทอุ้งอิงมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
หรือเคยคิดอยากจะไปจากที่นี่ไหม
ผมไม่ทำร้านกาแฟเตี๋ย ไปเลยไป
ดอน หลานอากงอาม่าที่ย้ายไปอยู่เกาหลีตั้งแต่เด็กอะนะ กลับมาแล้วเหรอ เป็นไง หล่อปะ
อ๋อไอ้ดอน
มากี่ทีเนี่ยก็ได้เป็นแค่ลูกค้าประจำ เมื่อไหร่จะได้ปลดล็อก skin เป็นคนรู้ใจสักทีอะครับ
นี่ทำไมติดว่าคุณหมอจีบคุณนิรันดร์อยู่เนี่ย พี่เชียร์คนนี้เลยนะ
คุณนี่เองอะที่ปิดข่าวเรื่องอากง
คุณคงไม่เข้าใจหรอก มันลำบากใจแค่ไหน
ต้องมายุ่งไง
พี่เคยแอบชอบใคร พูดไม่ได้มั้งปะ
ถ้าแกเป็นผู้ชายนะ แกเสร็จฉันแล้ว
แกเป็นคนเริ่มก่อนนะเว้ย
ป๊าเคยรู้ไหมผมชอบอะไร ผมอยากทำอะไร ป๊าไม่รู้อะไรสักอย่าง
พรุ่งนี้ทนายความจะเข้ามาคุยเรื่องเปิดพินัยกรรมของคุณอาม่า
อะไรที่ฉันควรจะได้ ฉันก็ต้องได้
ฉันเพิ่งเข้าใจว่าทำไม เมื่อคนมีความรัก หวังให้ อยู่ตลอดไป
ซีรีส์วายเรื่องนิรันดร เป็นเรื่องราวความรักของดอน ช่างภาพอิสระ ทายาทธุรกิจโรงแรมและร้านอาหารชื่อดังในกรุงโซล ที่จำเป็นต้องเดินทางกลับมาเมืองไทย ตามคำสั่งเสียของพ่อ ด้วยร่างกายและหัวใจที่แหลกสลาย จนกระทั่งมาพบกับนิรันดร์หนุ่มบาริสต้าแสนอบอุ่น ที่เข้ามาเยียวยาความเจ็บปวดของดอน จนทำให้เกิดความสัมพันธ์ของทั้งคู่ต้องเปลี่ยนไป ติดตามเรื่องราวความรักของนิรันดร์และดอน จะสมหวังหรือไม่ได้ทางช่อง เก้า MCOTHD หมายเลข สามสิบ ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ตอนแรก อี พี ศูนย์ เวลา ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน และสามารถอัปเดตความเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มที่ Onzoncreative สามหกห้า